สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี บ่าวเดียนะฮะสวัสดี เอฟ ซี ตามหน่อยด้วยฮะ ก็เช้านี้เป็นวันเช้าวันที่สาม นะครับ เมื่อคืนนอน นอนที่เถียงใหม่ ก็ หนาวนะครับตกเย็นมาเนี่ยหนาว หนาวเย็น นะครับแต่ว่า ก่อนก่อนจะนอนเนี่ยรู้สึกร้อนนิดนึง นะครับ ถามว่าฝันไหม ไม่ฝันครับ <laughs> หลับสนิทมากนะครับผมตื่นเช้ามาได้ยินเสียงนกเสียงไก่ก็ตื่นแล้วนะครับเสียงไก่ไม่ใช่ไก่ตัวเองนะ <laughs> นะก็ ดีครับ ดีรู้สึก รู้สึกเป็นการนอนที่รู้สึกอบอุ่น เหมือนได้นอนอะไรเป็นตัวเองจริงๆนะครับเพราะว่า ทุกทีก็ไปนอน แบบว่าอาศัยเขาอยู่อะไรประมาณนี้ แต่พอได้นอนนอนในที่ของตัวเองปุ๊บมันรู้สึกนอนหลับสนิท รู้สึก หลับแบบ อุ่นใจภูมิใจนะครับผมแล้วก็ ก็เดี๋ยววันนี้ทางช่างเขาก็จะมาฉาบ ฉาบเรียนด้านนอก แล้วก็ในห้องน้ำ นะครับในห้องน้ำก็เดี๋ยวช่างฉาบเสร็จห้องน้ำเนี่ยยังฉาบไม่เสร็จนะ นะครับ เดี๋ยวช่างพอช่างจะฉาบฉาบเสร็จเสร็จปุ๊บเนี่ยบ่าวเดียจะไปเอากระเบื้องนะครับจะไปเอากระเบื้องลาย ไว้สำหรับปูห้องน้ำ นะครับ แต่ว่างานต่อไปเนี่ยจะยังไม่ปูกระเบื้องงานต่อไปคือจะเทปูน บริเวณ บริเวณรอบตัวบ้าน เทปูนบริเวณรอบตัวบ้านเป็นฟุตบาท นะครับเป็นฟุตบาทแล้วก็เชื่อมจากถนนเข้ามาหน้าบ้านในในตัวบ้านเลยนะครับหน้าบ้าน จากถนนเข้ามาเนี่ยก็ประมาณสามเมตร สี่ห้าประมาณห้าเมตร ห้าเมตร ส่วนด้านข้างฝั่งขวาเนี่ยบ่าวเดียจะ ทำเป็นที่จอดรถเพราะฉะนั้นจะต้องเทออกไปประมาณสองเมตรครึ่ง สองเมตรครึ่งถึงสามเมตร นี่แหละประมาณนี้นะครับแต่ว่ามันสามเมตรมันไม่ถึง ประมาณน่าจะประมาณสองเมตรครึ่งนะนะครับ แต่ด้านด้านด้านทางซ้ายเนี่ยบ่าวเดียจะ เทแค่เมตรเดียว นะครับเมตรเดียวเป็นฟุตบาทเป็นฟุตบาทแล้วก็จะทำเป็นร่องร่องน้ำเสีย อ่าร่องน้ำทิ้ง เวลาฝนตกอะไรเงี้ยมันก็จะไหลลงร่องน้ำให้มันเป็นลงที่เดียวเพื่อไม่ให้ดินมันทรุดนะครับเพื่อไม่ให้น้ำมันเซาะดิน นะ ส่วนบริเวณด้านหลังบ้านก็จะ อ่าหนึ่งเมตรเหมือนกันหนึ่งเมตรเหมือนกัน ส่วนที่เลยจากปูนที่เทไปเนี่ยก็อาจจะเป็นวางอิฐอิฐตัวหนอนนะครับอาจจะวางอิฐตัวหนอนอิฐบล็อกอะไรอย่างนี้อาจจะวางเป็นแบบนั้นไปนะครับ ก็ ตอนนี้ก็จะปลูกหญ้า นะครับตอนนี้ก็เพาะพันธุ์หญ้าแล้วก็เดี๋ยว หลังจากที่ เทปูนเสร็จก็จะก่อปูกระเบื้องต่อเลยนะครับปูกระเบื้องแล้วก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไรใส่ฝ้า ใส่ฝ้าด้านบน นะครับ หลังจากทำเสร็จแล้ว ใส่ห้องน้ำอ่ะถ้าถ้าถ้าในตัวบ้านมีห้องน้ำมีชักโครกมี อ่าฝักบัวอะไรอาบน้ำเรียบได้เนี่ยบ่าวเดียก็จะย้ายเลย นะครับย้ายเลยย้ายจากตรงนี้ไปอยู่ที่ของตัวเองเลยนะ นะครับ มอไซค์ อ่ะอ่ะก็จะย้ายเลยนะครับเดี๋ยวย้ายร้านอันนี้เป็นร้านกาแฟบ่าวเดีย เมื่อเช้า <laughs> ขายได้ไปสี่แก้วแล้วนะครับก็ เขาก็บอกว่า วิ่งวิ่งมาจากตัวอำเภอเนี่ยมาถึงมาถึงที่บ่าวเดียเนี่ยจุดที่บ่าวเดียอยู่เนี่ยประมาณสิบสามกิโลสิบสอง สิบสามกิโล นะเขาบอกว่าไม่มีร้านกาแฟร้านไหนเปิดเลย <laughs> มีร้านบ่าวเดียเปิดเช้าที่สุดนะครับผมก็เปิดประมาณหกโมงหกโมงครึ่งนะก็เปิดแล้ว นะครับเพราะว่าบ่าวเดียรู้ว่า บ่าวเดียเคยทำงานมาก่อนเนาะก็เลยรู้ว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเขาไปทำงานเขาเขาจะต้องแวะซื้อกาแฟนะครับแวะซื้อกาแฟเพราะฉะนั้นบ่าวเดียก็เลยจำเป็นต้องเปิดเช้าหน่อยเพื่อที่ รถเขามาจอดซื้อแล้วเขาได้กินกาแฟนะครับผมบ่าวเดียก็เป็นคนติดกาแฟนะครับก็นี่ ก็ชงเหมือนกัน ชงกินหนึ่งแก้วทุกวัน แต่เป็นเนสกาแฟนะครับ ไม่ได้โฆษณานะ นะก็เป็นเนสกาแฟแบบนี้นะครับเนสกาแฟ ก็ใส่ชงใส่ครีมใส่น้ำตาลกินทุกวันนะแก้วแต่ถ้าบ่ายมาเที่ยงมาบางทีก็อีกแก้วหนึ่ง <laughs> นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมร้านกาแฟบ่าวเดียใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับผมเนาะ โอเค วันนี้คาดว่าน่าจะ ช่างเขาจะมานะครับมาฉาบ น่าจะเสร็จวันนี้โอเคนะเดี๋ยว คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวบ่าวเดียไปอัปเดต ที่ที่ตัวบ้านแล้วกันว่าช่างเขาฉาบไปถึงไหนแล้วนะครับผมโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ